อ่ะโอเคครับผมกราบสวัสดีผู้ชมกันด้วยละกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เราจะทำการ ไปย้ายเจ้า แคทนิวโลโก้แล้วก็ย้ายกูจะย้ายมาทำไมวะนิวโลโก้เนี่ยอะ แล้วก็ย้ายเกเดอร์มาเดี๋ยวไปดูเกมกันไปดูเกมกันนะผมนะไปดูเลยไปดูเลยฮ่าฮ่าฮ่าคือเอาผม บอกก่อนนะทุกคนว่าผมคิดอยู่ว่าผมจะเอา จอยตัวนี้ไปเคลมดีไหม คือมันเวลาหันกล้องขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ยหันขึ้นปื๊ดไปอย่างเงี้ยหันมุมกล้องขึ้นไปอย่างเงี้ย มันจะขึ้นไม่ได้ครับทุกคนครับมันเป็นบางครั้งมันก็ขึ้นได้เนี่ยตอนนี้เดี๋ยวผมจะกดนะ ปึ๊บเนี่ยปึ๊บอ้าวไอ้เหี้ย ดันขึ้นเป็นลง ดันขึ้นเป็นลงดันลงไปขึ้นเฉยตอนนี้ได้นะตอนนี้ได้นะคือได้นะเนี่ยตอนนี้คือได้นะเดี๋ยวมันจะมีบางครั้งที่มันยังไม่ได้นะครับผมนะ เดี๋ยวมันจะมีบางครั้งนะผมไปเดี๋ยวเราลงก่อนเอ๊แต่ทางตอนนั้นมันกูก็ทำอยู่นี่หว่าเนี่ย ปึ๊บตอนนี้คือได้นะแต่ว่าทำไมมันทำไมบางครั้งมันไม่ได้วะผมงงผมว่าจะส่งเคลมแล้วเพราะว่ามันประกัน3 ปีไง ถ้าส่งเคลมก็ งานแมคโครก็อาจจะน้อยลงนะครับผม เพราะมันขับยากนะผมถ้าใช้จอยตัวนี้มันขับยากนะครับต้องหาตัวต่อขึ้นมาให้มันขับง่ายๆนะครับผมนะ เนี่ยตอนนี้กดไม่ได้อีกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยกดไม่ได้แล้วนะเนี่ยกดไม่ได้นะ กดไม่ได้นะเนี่ย ผมจะเอาให้ดูไงดีวะเนี่ย เฮ้ยมันกดไม่ได้เนี่ย เอาให้ดูไงดีวะ มา เดี๋ยวผมเอาให้ดูมา เดี๋ยวดูนะ มา นี่มาจะเอาให้ดูนี่มา เดี๋ยวเอาให้ดู มันกดไม่ได้เนี่ย เอาเนี่ยเอาเนี่ยดูนะนี่ มันกดไม่ได้เนี่ยเวลาผมดันขึ้นไปแบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหมเวลาผมดันขึ้นไปอย่างเงี้ยนะผมนะมันจะกดไม่ได้นะแล้วใครแม่งทักมาจังวะเนี่ยโอ้โห พี่เนี่ยเวลาดันขึ้นไปอย่างเงี้ยมันจะกดไม่ได้นะผมนะมันจะดันไม่ได้นะครับแต่ดันลงอ่ะมันดันได้เนี่ยอย่างเงี้ยคือมันอาจจะมืดนิดนึงนะครับขออภัยนะผมนะ อาจจะมืดนะครับ คือดันซ้ายดันขวาแบบนี้ดันได้ แต่ว่าถ้าดันขึ้นแบบนี้มันดันไม่ได้นะผมดันไม่ได้เนี่ย มันคือมันดันได้แต่มันไม่ทำงานนะครับทุกคน มันไม่ทำงานนะครับก็เลย ผมว่าจะ ถ้าไม่สลับข้างก็ส่งเคม <laughs> นะครับผม ถ้าไม่สลับข้างก็อาจจะส่งเคมนะครับผมนะเนี่ยมันดันเนี่ยอันนี้คือดันได้เนี่ย แล้วเมื่อกี้มึงดันไม่ได้แล้วเดี๋ยวมึงดันได้เดี๋ยวดันไม่ได้ โอ้ผมนี่ปวดหัวเลยครับทุกคนครับ อะไรของมันวะเนี่ยอันนี้คือดันได้นะเนี่ย โอ้โห คือถ้าส่งเคมเนี่ย มันจะใช้เวลานะครับผม น่าจะ อย่างต่ำๆก็น่าจะ1 อาทิตย์อะเอา ต่ำๆน่าจะมี1 อาทิตย์อะผมคิดว่านะ ซึ่งคลิปเราจะอาจ จะมีแมคโครครับแต่ว่าอาจจะขับได้ไม่สมจริงนะครับ1 อาทิตย์เลย นะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปรับไอ้นี้กัน เดี๋ยวเราไปรับเจ้าเกเดอร์แล้วก็เจ้าแคทนิวโลโก้กันนะครับผม ขออนุญาตกลับรถนะครับผมเฮ้ยชิบหายแล้วติดเจน เจนเจน เจนเจน เฮ้ย ใจเย็นนะครับผมใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ อุ้ยหนอ เฮ้ยมันรถมันยาวมากเลยติดกิ่งไม้ไหมเนี่ยไม่ติด ขออนุญาตกลับรถนะครับผมขออนุญาตกลับรถนะครับ คือปุ่มอื่นปกตินะครับทุกคน จะมีแค่ปุ่ม ปุ่มนี้แหละปุ่มดันขึ้นนี่แหละที่มันจะบักนะครับผม ที่มันจะ บักนะมันไม่ทำงาน ไม่รู้เป็นไรนะผมนะ มันไม่ทำงานอ่ะ นะครับผม ไปครับผมไปครับ แล้วมีอีกอย่างหนึ่ง คือเวลาเลี้ยวเนี่ยคือหักแตะแค่แบบสะกิดนิดเดียวเนี่ยคือล้อมันไปแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยคือแตะจอยนิดเดียวมันไปเลยนะเนี่ย กูว่ากูได้ส่งเคมแน่เลยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย แตะนิดเดียวเนี่ยปกติมันต้องดันจวกไปเลยนะทุกคนปกติมันต้องบิดไปเลยนะมันถึงจะไปให้อันนี้แบบ แตะนิดเดียวไม่ไปเลยอ่ะโอ้โห สองอาการแล้วสองอาการเสียแล้ว คลิปนี้มาเล่าอาการเสียอะไรแล้วเนี่ย คือแบบ มัน โอ้โห สองอาการเสียเลยครับผมนะอันนี้เป็นข้างเดียวนะทุกคนเป็นข้างเดียวแต่ไม่รู้ว่าถ้าสลับข้างมันจะเป็นหรือเปล่าผมว่าไม่น่าเป็นเพราะว่ามันเป็นที่จอยนะผมว่านะ เป็นที่จอยคือข้างซ้ายเนี่ยมันจะแบบ ถามว่ามันทำงานหนักไหมมันก็ทำมันก็ไม่หนักนะมันก็ทำเท่าๆกันนะ นะครับผมมันก็ทำเท่าๆกันเนาะ มันก็ไม่ได้หนักอะไรมากมายไก่กองนะครับผม แล้วกูมาถูกทางหรือเปล่าวะเนี่ยอ๋อถูกอยู่ถูกอยู่ เอากลับรถตรงไหนดีวะเนี่ย ไปกลับตรงนู้นก็ได้ปะ เดี๋ยวย้ายแคทไปก่อนย้ายเจ้าไม่ต้องหรอกไปย้ายเอาแมคโครเลยดีกว่าเนาะไปย้ายแมคโครเลย นะครับผมไม่ต้องเดี๋ยวไอ้นี่วิ่งไปเอาก็ได้ ตามจริงวิ่งเอาก็ได้ไม่ต้องลากเอาก็ได้นะ มันจะดูแบบสำออยเกินไปไงถ้าแบบลากเอาอะ ไปลากเอาแมคโครที่เขาเดินเดินไกลๆไม่ได้นู่น โอ้ป่านี่มันน่า มาไอ้นี่มากเลยนะ <laughs> หน้ามาแบบเขาเรียกว่าเคลียร์ลิงมากเลยเนาะทุกคนเนาะ หน้าแบบมาตัดไม้อะไรอย่างเงี้ย สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับมาแล้วครับ มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ <laughs> ถึงแล้วครับถึงแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมเข้าไปมันจะมีที่กลับรถไหมเนี่ย จะมีที่กลับรถไหมเนี่ยลูกพี่เอ้ย โอ้กว้างขวางเหลือเกิน กลับได้กลับได้ กลับได้อยู่กลับได้อยู่ แมบเด้ เอางี้ ผมตัดสินใจแล้ว ผมจะส่งเคม <laughs> รอดูคลิปได้เลยนะครับผมนะ ผมจะส่งเคมละ <laughs> ไม่ไหวอ่ะมันแบบมันแตะนิดเดียวมันไปเลยอ่ะแล้วก็มุมกล้องนี้มันก็แบบบั๊กบ่อยมากเลยนะครับผม คือมันไม่สมบูรณ์อ่ะซึ่งมันไม่ควรที่จะเป็นนะครับเพราะว่าเราเพิ่งซื้อมาประมาณ 3-4 เดือนเองนะ 3-4 เดือนเองมันไม่น่าจะพังง่ายขนาดนี้ แต่การโยกการขับอะไรปกติหมดนะ ปกติหมด เอ้ยแตะพื้นซะละ ปึง แป๊บโอเคเดินขึ้นไปเลยเดินขึ้นไปเลยไม่ต้องกลัว เดินไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลย ไปเร็วๆเลยไปเร็วๆเลยฮ่าฮ่าฮ่านี่ไงดันลงไม่ได้เห็นไหมดันขึ้นได้แต่ดันลงไม่ได้ผมต้องใช้เมาส์นะเนี่ย โอ้ย เฮียนี่ ไปเลยไปเลยไปเลย ฟืบ โอเคนะครับผมแล้วก็วางลงนะครับ ดีไม่ดีอัดคลิปนี้เสร็จ ผมไปเลยนะ อัดคลิปนี้เสร็จดีไม่ดีแล้วผมไปส่งเคมเลยอ่ะ ไม่ไหวอ่ะทุกคน มัน ไม่ควรที่จะเป็นนะครับ มันไม่ควรที่จะแบบเป็นเร็วขนาดนี้นะผมนะ ไม่ควรที่จะพังเร็วขนาดนี้อ่ะเอ้ยกูสวิงเบี้ยวหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหไม่เป็นไร อะไรหรอกแค่นี้นึงแค่นี้เองนิดๆหน่อยๆโอ้โหเบี้ยวจริงๆด้วย เบี้ยวมากเลยอ่ะ เฮ้ยมันต้องสตาร์ทเครื่องชิบหายแล้วเดี๋ยวสตาร์ทอันนี้ก่อน มันเบี้ยวมันเบี้ยวสวิงเบี้ยว สวิงเบี้ยวเนี่ยมันอันนี้นะ เดี๋ยวมันจะอันนี้นะครับผม ย้ายเจ้าแคทไปลงหน้างานนะครับผมนี่ หวังว่าวันนี้ผีจะไม่ผลักอีกนะทุกคนนี่แม่วันนั้นผีผลักไปแล้ว2 คันนะผม เฮ้ย2 รอบอ่ะ แบบวิ่ง2 รอบ วิ่ง2 รอบตก2 รอบอ่ะตกทาง2 รอบอ่ะ คิดดู มันเป็นอุบัติเหตุหรือว่ามันเป็นอะไรนะผมอาจจะมีพลังงานบางอย่าง <laughs> โอ้โหคิดดูมันจะอันนี้ได้ไงอ่ะ ไปกันเลยครับไปกันเลยฮ่าฮ่าฮ่า ไปกันเลยครับไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลย ไปกันเลย บุญบุญบุญ เราจะไปแบบช้าๆนะครับผม เฮ้ยมันโอ้มันไม่สามารถอันนี้ได้หรอกเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห โอ้โหพี่แกก็แบบรุนแรงเกินบางทีอะเนาะ มันรุนแรงอย่างงี้วะเนี่ยอันตรายเนี่ยทุกคน แล้วล้อรถแม่งก็เพลาเดียวซะด้วย <laughs> มีล้อเดียวขับเคลื่อนล้อเดียวซะด้วยแล้วนะ แต่มันก็แรงนะแรงดีนะแรงดีมากเลยเฮ้ยผมชอบมันเป็นธรรมชาติสวยมากเลยนะเกมฟาร์ม22ธรรมชาติมากๆอะ แบบธรรมชาติลงโทษอะไรอย่างเงี้ย คือมาเราไม่ต้องกลัวเพราะว่าเราไม่โคมาเฮ้ยมันหักเลี้ยวไม่ได้ว่ะ เราไม่ต้องกลัวครับเราเอาแมคโครมานะผมเราแมคโครมาเรา อย่าไปหยองครับผมนะเราอย่าไปกลัวเฮ้ยเมื่อกี้มันหักเลี้ยวไม่ได้เลย นะผม เนี่ยตอนแรกเราขึ้นเนินเนี่ยปีนเนินเนี่ยวันนี้ไม่ได้แดกครับผมนะ ฮ่า ฮ่าฮ่า
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
ใช่ครับผมไม่ได้แดกครับผม สบายไปเลยสบายสบายชิวๆไปเลยวันนี้นะครับผม นะครับนี่ขออนุญาตจวดเลยแล้วกันนะครับผม ขออนุญาตจวดนะครับ ขออนุญาตนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอีเลย โอ้ยเบิร์น เลี้ยวขวาผมเลี้ยวขวานะครับ อ๋อเลี้ยวขวาจากนั้นก็เลี้ยวซ้ายไปเลยนะปกติเราจะตรงไปเลยใช่ไหมแต่วันนี้เราเลี้ยวซ้ายไปเลยนะเราไม่ต้องไอ้นี่นะครับ คือเอาตรงผมจำทางได้แล้วแหละ <laughs> ไปเล่นแป๊บเดียวมันจำทางได้เลยว่ะ เพราะว่าเราจะมาทำทางตรงบริเวณนี้นะครับผม ทำทางตรงนี้นะครับตรงไหนวะเนี่ย ตอนแรกผมว่าจะเอาดินเอาหินตรงนี้นะ เนี่ยผมว่าจะเอาหินตรงบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวรถแยกมาแยกแล้วก็ เอาหินนะครับนี่เราจะทำทางขึ้นบริเวณตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอารถแยกมาแยกเลย นะครับเดี๋ยวเอ้ยผมต้องไปเอาหัวแยกมาอีกนี่หว่า ผมต้องไปเอาหัวแยกมาอีกนี่ แล้วกูจะเอารถอะไรยกหัวแยกขึ้นมาเนี่ย ชิบหายแล้ว แล้วจะเอารถอะไรยกหัวแยกขึ้นเนี่ยโฟล์คลิฟต์เหรอเออโฟล์คลิฟต์ก็ได้ปะ เดี๋ยวโฟล์คลิฟต์รถยก หัวแยกขึ้นหลักกันนะผม นี่ ปึ้งปึ้ง นี่เป็นไงเราเสียงไพเราะมาก ขึ้นรถขึ้นรถ ครับผม โอ้โหเฮียดันลงไม่ได้ผม ไม่ไหวอ่ะมันเริ่มรำคาญว่ะทุกคน เริ่มรำคาญว่ะ ซึ่งจอยตัวนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับจอยตัวนี้ไม่มีปัญหาอะไร คือจอยตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันมีปัญหา ตั้งแต่ซื้อมาก็ว่าได้นะ ไม่ตั้งแต่ซื้อมามันไม่มีปัญหาหรอก โอเค มันมีปัญหาที่มันชอบรวนใช่ไหมชอบรวนชอบค้างนะครับผม อันนี้ปัญหาที่ผมเจอมาตลอดแล้วก็สลับข้าง โอเคเดี๋ยวผมเอาแมคโครไปจอดไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไปย้ายเกรดเดอร์มา เรื่องตรงเกรดเดอร์ย้ายมายังไม่ได้ทำงานหรอกนะครับ ก็จะจอดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปเอารถแยกมา น่าจะเอาแคทคันนี้แหละมั้งไปแยกอะ เอาหัวแยกมานะครับผม แล้วก็ จะ เอาหัวแยกมาแล้วก็เอารถดำมาแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปตักหินนะครับผมนะเอาแปลว เดี๋ยว ไปย้ายเอารถเกรดเดอร์มาก่อน อันนี้ บืนโอ้โหมุมกล้องมึงต่ำมากเลยว่ะคือดูมองภายในไม่ได้เลยอ่ะ คือรถมันไม่นี่ครับทุกคน เฮ้ยใจเย็นดิ ใจเย็นดิลูกพี่ใจเย็นดิ รีบไปไหนอ่ะ ผมมึงรีบเกินไอ้บ้าเนี่ย รีบชิบหายเลย ตามจริงครับระยะทางแค่นี้ไม่ต้องลากก็ได้นะ วิ่งเอาก็ได้นะผมวิ่งเอาก็ได้ โอ้โหดูวิ่งอย่างเร็ว วิ่งเร็วกว่ารถลากอีกเนี่ย ดูอ่ะ วิ่งเร็วกว่ารถลากอีกนะเนี่ยโอ้โห ให้ตายเหรอเอ้ยมันคันใหญ่มากเลยว่ะทุกคน แต่มันผมมองว่ามันเกรดไม่ได้ว่ะทุกคน ว่าไหมผมมองว่ามันเกรดไม่ได้ว่ะ ดูจากทรงละ ผมดูจากทรงผมว่าดันดินไม่ได้ด้วยซ้ำเนี่ย นะครับผมแต่เกรดไม่ได้แน่นอนครับ เกรดแบบจากพื้นเป็นเนินให้พื้นเรียบอะไม่ได้อะผมมองว่าอย่างนั้นนะเดี๋ยวดูว่าจะเกรดได้หรือเปล่า ถ้าเกรดไม่ได้เดี๋ยวเอารถพวกรถดันดินอะรถดันดินตีตะขาบมานะผมนะเดี๋ยวเอาพวกนั้นมา เนี่ยครับเดี๋ยวเราจะมาเอาหินตรงบริเวณนี้นะคนนะ เอาหินตรงบริเวณนี้นะครับนี่เอาหินไปเทเนาะหินไปเท ตรงเนินๆนี่แหละ เดี๋ยวไปเอารถแยกมา น่าจะเอาไปครูคันนี้แหละมั้งแยกก็ โอเค เริ่มละรถเริ่มเยอะละเริ่มเป็นตลาดนัดแล้วทีนี้ เริ่มเป็นตลาดนัดแล้ว เราได้กี่นาทีวะเนี่ย16โอ้โหกูเพิ่งย้ายมาแค่นี้เอง โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเริ่มทำงานกันนะครับผมนะซึ่งคลิปหน้า พรุ่งนี้อาจจะไม่มีจอยตัวนี้แล้ว ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมส่วนจอยตัวนี้อาจจะจบคลิปแล้วผมอาจจะบินเลยนะครับผมนะอาจจะไปเคมเลย เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ